กรณี ทนายความธีรยุทธ์ ยื่น ให้ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ทักษิณชินวัตร และพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำในการใช้สิทธิเสรีภาพ ล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จุดจบของเรื่องนี้ ไม่น่าจะ หนีพ้นจากกรณี พรรคก้าวไกลและสุดท้ายเมื่อศาลสั่งให้พรรคก้าวไกลเลิกการกระทำในการแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ก็เข้าสู่การยุบพรรคก้าวไกลเช่นเดียวกันครับ ถ้าศาลมีคำสั่งให้ทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทย เลิกการกระทำ ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นหมายถึงว่าศาลได้วินิจฉัยแล้วว่าการกระทำของทักษิณและพรรคเพื่อไทยเป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสุดท้ายก็หนีไม่พ้นจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนมาตรา เก้าสิบสอง ของพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนั่นคือการยุบพรรค เพื่อไทย จบไม่ต่างกันครับนี่คือ จุดเริ่มต้น ของจุดจบ พรรคเพื่อไทยและการเมืองตระกูลชินวัตร